จะมา เอาเตาถ่านออกคะ นี่ อันนี้คือเตาถ่านนะคะเพื่อนๆ หน้าตาประหลาดไหม เหมือนอะไร <laughs> มานาค่ะ ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษนะคะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติที่บ้าน สวยไหม อันนี้คลองนะคะ คลองชลประทาน เดี๋ยวนะคะ ขอใส่ขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ ค่ะ รู้ได้เสียง นี่นะคะ ห้องชมเสียง อุ้ยธรรมชาติมากเลย อันนี้มาดูบ้าน อยู่ทุ่งนา นี่ มีกองฟางด้วยนะคะ แล้วก็มีวัว วัวมองหน้า อันนี้คืออุปกรณ์แย่ไข่มดแดงนะคะ นี่เป็นหวด วัวนะคะ มีกี่ตัว สวัสดีจ้า ชาวโลก ชาวโลก อุ้ยเดี๋ยววิ่งมาชนทำไม จ้าเอ๋ นี่นะคะ บ้านทุ่งนา บรรยากาศ นี่เขาเรียกดอกอะไรหนู ไม่หนูเอามาเอาลองเอามาสแกนดูสิ ไม่ใช่ ดอกอะไรเมื่อเช้านะนี่มีดอกมะลิ ไม่ใช่
ดอกมะลิ
หนูเอา Google มาสแกนดูมันเอินดอกอะไรเร็วๆ สวัสดีค่ะ มาดูบรรยากาศทุ่งนาค่ะทุกคน ปลูก อุ้ยหมุนไปหมุนมา อันนี้ใครรู้บ้างคะคือดอกอะไร ดอกอะไรลูก
ดอกแพงพวยฝรั่ง
แพงพวยฝรั่ง ดอกแพงพวยฝรั่ง ดอกแพงพวย มีสีขาวสีชมพูค่ะ นี่นะคะ มีที่นั่งด้วย แล้วก็มีต้น อันนี้ต้นอะไรลูก
ฤาษีอะไรนะ
หนูฤาษีอะไรลูก หนวดฤาษี
หนวดฤาษี
หนวดฤาษี แล้วอันนี้ล่ะลูก หนูเอามา Google มาสแกนดูซิ
อันนั้นมัน
มันผักมันใบปลอมเลย
ไม่มันคือ
นี่คืออะไร
มันจะมีลูกไว้แบบเก็บ อันนั้นชื่อภาษา
อะไร เดฟเหรอ
เลี้ยวเขียวเหรอ
เดฟเขียว นี่เขาเรียกเดฟเขียวค่ะ
แดงแดงแดง มันไม่ใช่เลี้ยวเขียวเลย
เดฟเขียว มิสเดีย นี่ต้นชะอมนะคะทุกคน ปลูกไว้ ต้นกล้วย Google ไงหนู หัดเล่นหน่อยนี่ชะอมยอดงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ชะอม ยอดงามไหม ชะอมนี่เขาต้องแต่งสาวตลอดนะคะ ต้องแต่งกิ่งให้สั้นนะคะ ไม่ต้องไว้ยาว ไม่ต้องไว้สูง เขาก็จะแตกยอดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีไหม ไว้ทำเป็นไหมลูก เอา Google เอาตรงกล้องส่องดู อันนี้อะไรน้ององุ่น นี่ดาวเรืองเนี่ย ดาวเรืองค่ะ อันนี้ค่ะพริกลาว พริกกะเหรี่ยง พริกลาวค่ะ ต้นหมากนะคะ โอ้มาดูมะม่วงค่ะ มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วค่ะ อันนี้ลูกเขา เริ่มหามแล้วนะคะ เนี่ย ลูกเขาเริ่มหามแล้วนะคะ ที่บ้านก็มะม่วงเต็มตะกร้าเลยนะคะ ลูก เริ่มสุกแล้วก็ร่วงเต็มนะคะ นี่ โอ้อันนี้มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงเขียวเสวยค่ะ เต็มต้นเลย อันนี้ก็กองฟางนะคะ กองฟางเขา เก็บไว้ให้วัวนะคะ มาดูมะม่วงอะไรนี่ โอ้ มะม่วง กะล่อน มะม่วงกะล่อนค่ะทุกคน ดู ลูกสวยมากเลย เปิด ดูมดแดงค่ะ เห็นไหมคะ มดแดง เดี๋ยวให้ทุกคนดูพวงนี้นะคะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่มะม่วงอะไรแม่ แม่นี่คือมะม่วงหยัง ม่วงน้อย อุ้ยลูกสวยมากเลยค่ะทุกคน ลูกดกมากเลย เต็มต้นเลยค่ะทุกคนเห็นไหม ลูกนี้จะสุกนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาไม้แหย่ๆนะ ร่วงเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ หาไม้แป๊บหนึ่ง หาไม้แป๊บหนึ่งนะคะ เอาไม้แหย่ๆนะร่วงเลยนะคะ เพราะว่า เขาเริ่มเหลืองๆแล้วนะคะ ทุกคนมาลุ้นด้วยกันนะ อันนี้นะคะ เห็นไหม นี่นี่นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวนะจะลองแหย่ ไม่ร่วง อุ้ยมดกัด <laughs> มดแดงเยอะเลย มดแดงเยอะค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ลง เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน แป๊บหนึ่งค่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นนะคะ ก็จะตั้งกล้องแล้วก็ นี่นะคะ ลูกนี้นะคะ นี่เหลือง เหลืองแล้ว ไม่ออก ออกไหม ไม่ออกนะคะ หาไม้ใหม่ ลูกเหลืองๆเก็บจากต้นแบบนี้จะอร่อยมากเลยค่ะ หาไม้ใหม่แป๊บนึง เห็นไหมคะทุกคน บ้านอยู่ทุ่งนาจะมีห้องน้ำนะคะ นี่ มีกระต๊อบอยู่ทุ่งนา แล้วก็มีวัว เลี้ยงวัวด้วยค่ะ ปลูกดอกไม้ไว้ ธรรมชาติมาก มีไม้ต่อยมะม่วงไหม มะม่วงมันเหลือง ป้าจะไปต่อย รู้แล้วเอาอะไร เอานี่ ออกแน่นอน หลุด นี่ร่วงแล้ว หอมเลย ลูกนี้ก็จะสุกแล้วค่ะนี่ สุกแล้ว สุกคาต้น หอม หลายลูกเลยค่ะ สุกคาต้น จะเก็บมะม่วงนะคะ แป๊บหนึ่งขอตั้งกล้อง หาลูกสุกๆ นี่ลูกนี้ก็สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ อันนี้ตูดเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว นิ่มแล้วเนี่ย หอมมากเลย มะม่วง เล็ก อันนี้ร่วงแล้วนะคะ ร่วงกับพื้นแล้ว แมลงมด อะไรเขาก็จะมากินนะคะ เดี๋ยวโยนไว้ใต้ต้นเลยค่ะ ให้ เป็นปุ๋ย ดูลูกนี้นะคะ พวงไปเลย อุ้ยร่วงแล้ว แค่ไปโดนเฉยๆ ถุงก็หลุด มดเต็มเลย นี่ค่ะทุกคน มะม่วง สุก มะม่วงสุก สุกคาต้น จะอร่อยมากเลยค่ะ มาแล้วบ่ กินข้าวก่อนบ่ โทรแต่ล่ะ โทร มันเหลือง มันเหลือง เก็บไปใส่รถเอาเก็บเอาจับอันนี้เฮ้ยแน่นี่อันนี้เก็บไว้ให้เพิ่นแน่ หุ่นไปไว้มองหัน วัว สวัสดีค่ะทุกคน มดเข้าหู เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูมดนะคะ มดแดง เห็นไหม เต็มเลย นี่ รังอยู่ไหน นู่นรังอยู่ต้น ดูบรรยากาศ
เออมาหมองนี้
ผู้ใดนั่งอยู่นะกีตาร์
ขายสัญญาณแม่อู ที่นาก็แม่บ่ต้อง เอออ้าว
นะคะ มาดูคลอง มาดูขี้เหล็กนะคะ มาดูว่าจะมีขี้เหล็กให้เราเก็บไหม จะเก็บขี้เหล็ก ไปแกง นี่ค่ะ จะมีต้นขี้เหล็ก เกิดอยู่ริมทานนะคะ นี่ไงคะยอดขี้เหล็กเห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวจะเก็บสัก แกงหนึ่งนะคะ ไปแกงใส่จิ้งหรีด นี่ยอดขี้เหล็กนะคะ จะเกิดเองนะคะ เกิดแบบธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ยอดสวยไหม เก็บขี้เหล็กนะคะ ต้องเก็บเอายอดอ่อนๆนะคะ เวลาแกงมันจะได้ มันนั่นนะคะ ไม่แข็ง อันนี้ต้นใหญ่ นู่น เดี๋ยวจะลงไปเก็บนะคะ เพื่อนๆลุ้นนะคะ ว่าเอจะตกคลองไหม ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ ก็จะมีเห็ดขม เกิดอยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เยอะมากเลยนะ ตอนนี้เขากำลัง ยังไม่เกิดนะคะ เพราะฝนเพิ่งตก นี่ยอดอ่อนมากเลยค่ะ เห็นไหม ขี้เหล็ก อุ้ยอยู่ไกลมือนะคะ จะได้ไหม มดก็กัด ว้าย มดแดงกัด ได้ละ อะไรจะพ้นความพยายามของเรานะคะ ความตั้งใจอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น มดกัดก็ทนไป มดกัดค่ะ นี่ดูค่ะ ไหนเห็นไหม มดกัด ไปละ กัดจนสะใจก็ปล่อยออกไปเองนะคะ มดเยอะมากเลย แสบเลยค่ะ มดก็กัดเต็มที่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ยอดขี้เหล็ก นี่จะเกิดตามนี่นะคะ แต่ตรงนั้นมันอยู่ใน กอไผ่นะคะ ไปไม่ได้ ต้นใหญ่นู่นค่ะเห็นไหมเกิดอยู่ริมทานเลย อันนี้จะเป็นขี้เหล็กเกิดแบบธรรมชาตินะคะ นี่เลยมาแล้ว โอเค เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดถ่าน อันนี้ค่ะทุกคน มดแดงเห็นไหม เดี๋ยว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มดแดงก็กัด อุ้ย มดกัด เราไปทำลายบ้านเขา เขาให้หมา มาแล้ว วัวร้องใหญ่เลย เจ้าของเข้ามา นี่นะคะจะมาเอาถ่านออก มีคนมาบ้านเขาจะว่าเหรอ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ไปดูว่าเห็นแม่ไหม คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย